สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดร.Aj Trynh Phoraksa นะครับ วันนี้ก็มีคดีฆ่ากันตายอีกแล้วนะครับ โดย เป็นคดีที่ ผู้ชาย เชื้อสายม้งนะครับฆ่าอดีตภรรยา ซึ่งผู้ชายคนนี้ที่เชื้อสายม้งเนี่ยชื่อ ฆ่าหรือไม่ฆ่าเนี่ยยังไม่ฟันธงนะ แต่ผมจะวิเคราะห์ไปทีละสเต็ป ผู้ชายเชื้อสายม้งคนนี้สัญชาติอเมริกันนะครับ แล้วก็คือแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็มีภรรยาเก่าเป็นคนไทยชื่อคุณทัศนีนะครับ ซึ่งผู้ชายคนนี้ที่เชื้อสายม้งเนี่ยชื่อนายจอร์จลอนะครับ ซึ่งเขาก็มีความสัมพันธ์อันดีนะ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจตื้นลึกหนาบางในครอบครัวเขา ก็คือเขามีครอบครัวใหม่นะครับ ซึ่งคุณทัศนีซึ่งเป็นภรรยาเก่าสามารถไปเที่ยวกับเขาและครอบครัวใหม่ได้เป็นเรื่องปกติ ก็คือเมียเก่าเมียใหม่เจอกันได้ปกติ ดังนั้นตัดเรื่องความหึงหวงในเรื่องของครอบครัวใหม่กับเมียเก่าออกได้นะครับ ทีนี้ครับเรื่องน่าสนใจอยู่ที่ว่าคุณทัศนีเนี่ยได้บอกครอบครัวของตัวเองบอกว่า จะไปเที่ยวสปป.ลาวกับอดีตสามีนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ไปสปป.ลาวจริงๆ ดูจากสแตมป์ตม.ขาออกนะครับ ก็คือวันที่ 22 ธันวาคม ปีที่แล้ว 2568 นะครับ ซึ่งออกไปจากประเทศไทยนะครับ ตอน 7:53 ส่วนนายจอร์จลอออกไปตอน 7:56 โดยรถคันเดียวกัน อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ที่แปลกก็คือคุณทัศนีบอกที่บ้านที่เป็นคนไทยเป็นญาติเป็นครอบครัวบอกว่าไปเที่ยวกันหลายคน แต่การเดินทางไปนั้นมีแค่นายจอร์จคนเดียวเท่านั้น ก็กลายเป็นว่าไปกัน2คนนะครับ ทีนี้ครับขากลับครับ กลายเป็นว่า 22 ธันวาขาไปลาว ขากลับมาวันที่ 31 ธันวาคม นะครับ บ่าย 2:43 มีนายจอร์จคนเดียวเท่านั้นที่กลับมาที่ประเทศไทย ข้ามมาทางหนองคายนะครับ และหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงครับ ไปโผล่สุวรรณภูมิครับ วันที่ 1 มกราคมตอนเที่ยง บินกลับอเมริกาไปเลยนะครับ เรื่องน่าสงสัยอยู่ตรงที่ว่า ตอนนี้ฝ่ายหญิงติดต่อไม่ได้แล้วครับ หายตัวไปเลย ซึ่งผู้ชายก็มีอารมณ์รุนแรงนะครับ เคยเผาอุปกรณ์การเกษตรและครอบครัว เผาของสินค้าไม่ใช่สินค้า ทรัพย์ของครอบครัวฝ่ายหญิงก็คือคุณทัศนีนั่นเอง แล้วก็ชอบพูดขู่ฆ่า คุณทัศนี แล้วก็ขู่ฆ่าครอบครัวด้วยพูดย้ำๆว่าจะไปฆ่าทิ้งที่ลาว ไม่ให้มีใครเจอ ตอนเดินทางผ่านไปลาวผ่านตม.มีการใส่ผ้า ปิดบังใบหน้าด้วยนะครับ อันนี้น่าสงสัยมาก แล้วก็ตอนที่คบกับคุณทัศนีเนี่ย มีอารมณ์รุนแรงนะครับ เคยตบตีอยู่บ่อยครั้ง ทำลายข้าวของภายในบ้าน เคยพยายามจุดไฟเผาบ้านแล้วด้วย แล้วชอบเสพกัญชา เคยคุ้มคลั่งปีนหลังคาบ้านแล้วกระโดดลงมาข้างล่าง คุณทัศนีเคยขอเลิกแล้วแต่โดนขู่ว่าจะเอาไปฆ่าทิ้งที่ลาว จะทำให้หาศพไม่เจอแล้วขู่จะฆ่าญาติของคุณทัศนีด้วย หลังจากนั้นก็มาง้อครับ ง้อเมียกลับไปคืนดีด้วยทุกครั้ง แล้วก็โดนทำร้ายแบบเดิมซ้ำๆก็ เป็นวนลูปการทำลายร่างกายหรือความรุนแรงในครอบครัวที่ผมพูดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ว่าสันดานแบบนี้แก้ไม่หาย ทำลายร่างกายซ้ำๆ เสร็จแล้วก็มาง้อ ง้อเสร็จก็ทำร้ายซ้ำ จำไว้เลยนะครับ ทุกคนว่าสันดานแบบนี้แก้ไม่หาย พอเมียหายตัวไปเมียเก่าคุณทัศนีเนี่ย ลูกชายของคุณทัศนีก็เลยติดต่อหานายจอร์จคนนี้ เจ้าตัวก็มีอาการลุกลี้ลุกลนนะครับ พูดกลับไปกลับมาอ้างว่าคุณทัศนีไปกับเพื่อนแล้วไม่รู้ไปไหน แต่พอถามซ้ำๆย้ำๆลงรายละเอียด กลับเต็มไปด้วยพิรุธนะครับ ตอนแรกบอกเมียไปตอนกลางคืน สักพักถามอีกบอกเมียไปตอนกลางวัน ล่าสุดได้ถูกตัดช่องทางการติดต่อกับญาติคุณทัศนีไปแล้วนะครับ มาทีนี้เรามาดู part วิเคราะห์กันบ้างครับ สัญญาณเตือนระดับวิกฤตนะครับ หรือเราเรียกว่า red flag หรือธงแดงมากๆเลยที่อันตราย ก็คือพฤติกรรมที่เราจะระบุว่าตรงกับตัวที่ทำนายการฆ่าคู่ครองมันมีหลายข้อนะครับ ข้อแรกเลยการขู่ฆ่าแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ ขู่ฆ่าซ้ำๆ ระบุสถานที่วิธีนะครับ และเจตนา พูดว่าฆ่าทิ้งที่ลาวจะไม่ให้มีใครเจอศพ จากงานวิจัยนะครับ ระบุชัดเจนว่าการขู่ฆ่าเชิงรายละเอียดนะครับ เป็นตัวทำนายการลงมือจริงสูงมากนะครับ ข้อต่อมาครับ วงจรการรุนแรงซ้ำๆ หรือเราเรียกว่า circle of violence นะครับ มีขู่มีทำร้าย มีขู่ มีง้อคืนดี แล้วก็กลับไปทำร้ายซ้ำ แบบเนี้ยหลายๆเคสที่เกิดขึ้นในไทยก็มีเยอะเช่นกัน ซึ่งมันตรงตาม cycle of abuse นะครับ แบบสมบูรณ์เลยก็คือมันจะมีแนวโน้มรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกอาจจะตบหน้า หลังๆอาจจะมีการซ้อมรุนแรงขึ้นนะครับ ต่อมาครับ นิสัยควบคุมหรือชอบครอบงำนะครับ ขู่ฆ่าญาติ ตัดการติดต่อญาติฝ่ายหญิงนะครับ ใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือบังคับไม่ให้เลิก เป็นรูปแบบของ intimate terrorism นะครับ ไม่ใช่ความรุนแรงจากอารมณ์ชั่ววูบ แต่เป็นแพทเทิร์นหรือรูปแบบของนิสัย มีความรุนแรงต่อทรัพย์สินด้วยนะครับ ก็คือพยายามเผาบ้าน ไอ้ที่บอกว่าเผาอุปกรณ์การเกษตรเนี่ย พยายามเผาบ้าน ในงานด้านอาชญาวิทยาแล้วนะครับ สิ่งนี้เราเรียกว่า pre-homicidal behavior นะครับ หรือพฤติกรรมซ้อมก่อนฆ่าคนจริงนะครับ มีนิสัยการใช้เสพสารเสพติดด้วยครับ แล้วก็มีอาการเคยคลุ้มคลั่งมาแล้วนะครับ ไม่ว่าใครจะมาบอกว่ากัญชาเป็นสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่ กัญชา เสพกัญชาก็คือเสพยาเสพติดอยู่ดีนะครับ เรื่องนี้ไม่ต้องเถียงกันรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ากัญชาคือสารเสพติด ไม่ต้องมา หงายการ์ดว่าผมโจมตีคนเสพกัญชานะครับ ผมพูดเฉพาะเคสนี้นะครับ เคยคลุ้มคลั่งถือปืนกระโดดหลังคามาแล้วนะครับ ยิ่งเพิ่มความเสี่ยง loss of inhibitory control นะครับทำให้การยับยั้งชั่งใจลดลงอย่างรุนแรงนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่เคยเสพยาเสพติด และก็มีพฤติกรรมพิรุธหลังผู้หญิงหายตัว ไม่ว่าจะเป็นลุกลี้ลุกลนพูดจาวกวน เปลี่ยนคำให้การไปมาว่าผู้หญิงมีเพื่อนรับไปแล้ว เดี๋ยวก็กลางคืน เดี๋ยวก็กลางวันนะครับ มีการตัดการติดต่อญาติฝ่ายหญิงด้วยครับ ตรงกับ post offense behavioral indicators นะครับ แปลว่า พฤติกรรมหลังการก่อเหตุนะครับ มันก็จะเป็นปัจจัยชี้วัดว่าแบบนี้มักจะพบในคดีอาชญากรรมร้ายแรงจำนวนมากนะครับ ส่วนมาดูโปรไฟล์บ้างครับ เชิงพฤติกรรม ถ้าประเมินตามกรอบจิตวิทยาอาชญากรนะครับ บุคคลนี้มีลักษณะเด่นก็คือ ก้าวร้าวควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะครับ มีความหึงหวงควบคุมชอบบังคับนะครับ แล้วก็มีการใช้อำนาจผ่านการขู่ให้เหยื่อกลัว แล้วก็มีการใช้ความรุนแรงหลังจากการใช้ยาเสพติด หรือมีการใช้ความรุนแรงพร้อมกันกับการใช้สารเสพติดนะครับ เราเรียกว่ามีความเสี่ยงสูงเลยครับ ถือว่าสูงมาก นี่ไม่ใช่แค่คนอารมณ์ร้อนนะครับ แต่เป็นกลุ่มงานวิจัยจัดว่าเป็นเสี่ยงต่อการฆ่าคู่ครองสูงนะครับ ความเป็นไปได้ถ้าให้ประเมินในเชิงวิชาการนะครับ เป็นไปได้ที่ฝ่ายหญิงจะถูกทำร้ายรุนแรงหรือถึงขั้นเสียชีวิตในระดับสูงมากครับ หากยังมีชีวิตอยู่ก็ยังอยู่ในอันตรายอยู่ดีนะครับ อยู่ในอันตรายทันทีด้วย แต่หากเสียชีวิตแล้วนะครับ ผู้ต้องสงสัยหลักเชิงพฤติกรรมคือบุคคลนี้ครับ ส่วนข้อเสนอแนะนะครับ อันนี้สำคัญมากอยากให้ทุกคนฟังไว้นะครับ เพราะไม่ใช่แค่เคสนี้เคสเดียวเท่านั้นมีอีกหลายเคส ก็ นี่ไม่ใช่แค่คำแนะนำเชิงความเห็นนะครับ แต่เป็นหลักปฏิบัติด้านความเสี่ยงเลยนะครับ ข้อที่1ครับ ถือเป็นคดีอาญาร้ายแรงทันทีนะครับ ไม่ใช่เรื่องแค่ครอบครัวหรือเรื่องคนในเท่านั้น 2 ต้องรวบรวมหลักฐานทั้งหมดครับ ข้อความขู่ ประวัติการทำร้าย พยานที่เป็นญาติหรือเพื่อน ทุกครั้งที่มีการทำร้ายร่างกายควรตรงไปโรงพยาบาลและมีขอใบรับรองแพทย์มานะครับ เพื่อยืนยันแผลว่ามาจากการทำร้ายนะครับ ข้อ3ครับ แจ้งความในประเด็นขู่ฆ่า กักขังหน่วงเหนี่ยว หรือความรุนแรงในครอบครัวครับ ข้อต่อมาข้อ4 หากยังไม่พบตัวผู้หญิง ให้เข้าสู่กระบวนการบุคคลสูญหายที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ ข้อ 5 อย่าติดต่อหรือเผชิญหน้าโดยตรงนะครับ เพราะจะมีความเสี่ยงในการเกิดเหตุซ้ำครับ สรุปเคสนี้ก็คือ เข้าเกณฑ์อันตรายขั้นวิกฤตครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ให้กำลังใจผมได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เจอกัน EP หน้าครับ ขอบคุณครับ